สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้มานำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ
ผีปอบทูตร้ายจอมตะกะ ผีปอบกำเนิดมาจากการที่ผู้มีวิชาทางไสยศาสตร์และมีมนต์ดำแกร่งกล้าสามารถใช้อำนาจอันแสนขลังจากเวทมนต์คาถาเพื่อสั่งให้ไปทำร้ายผู้อื่นให้ถึงแก่ชีวิตได้ยกตัวอย่างเช่น การทำเสน่ห์ยาแฝดการฝังรูปฝังรอยการเสกหนังควายเข้าท้อง การเสกตะปูเข้าท้องหรือใช้มนตาบังคับวิญญาณหรือทูตผีไปเข้าสิง พระพุทธเจ้าทรงระบุว่าวิชาทางไสยศาสตร์เหล่านี้เป็นเดรัจฉานทำให้ผู้ที่มีวิชาอาคมทางไสยศาสตร์จะต้องมีข้อห้ามหรือข้อปฏิบัติกำกับอยู่ด้วยและจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องระวังไม่ให้เกิดการละเมิดในข้อห้ามหรือข้อปฏิบัตินั้นๆโดยเด็ดขาดหากเมื่อใดที่มีการกระทำผิดตามข้อห้ามที่ระบุไว้ชาวอีสานจะเรียกว่าคลำ ซึ่งจะก่อให้เกิดโทษหนักในข้อผิดครูตามมา วิญญาณของบรมครูจะลงโทษคนทำผิดโดยการสั่งให้กลายเป็นปอบ หรืออีกประการหนึ่งของผู้ที่กลายเป็นปอบก็คือการเล่นคาถาอาคมอย่างหนักและใช้ความขลังแห่งวิชามนต์ดำไปทำร้ายผู้อื่นอย่างไม่เกรงกลัวต่อบาป รวมไปถึงการกระทำกรรมชั่วเป็นอาจิน จนกระทั่งถูกอาถรรพ์ของไสยเวทย้อนกลับเข้าทำร้ายตัวเองจนทำให้ผู้นั้นกลายเป็นปอบไปในที่สุด ประเภทของผีปอบ ปอบสามารถแบ่งออกได้หลายประเภทดังต่อไปนี้ 1. ปอบธรรมดา หมายถึงคนที่มีร่างของปอบสิงอยู่ เมื่อคนประเภทนี้ตายไปปอบที่สิงอยู่ในคนพวกนั้นก็จะตายตามไปด้วย 2. ปอบเชื้อ หมายถึงครอบครัวใดที่มีพ่อแม่เป็นปอบเมื่อพ่อแม่ตายไปลูกหลานก็จะต้องรับสืบทอดเชื้อสายการเป็นปอบต่อไปด้วย อีกนัยหนึ่งก็เป็นการสืบต่อทางพันธุกรรมซึ่งไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ตามก็จำเป็นต้องเป็นปอบต่อเนื่องกันไปอย่างไม่มีวันรู้จบ 3. ปอบแลกหน้าหมายถึง ปอบเจ้าเล่ห์ที่ถนัดเอาความผิดไปโยนให้ผู้อื่นกล่าวคือ เวลาที่ปอบชนิดนี้ไปเข้าสิงใครเมื่อถูกสอบถามว่ามีผู้ใดเลี้ยงหรือบังคับ ปอบจะไม่ยอมบอกความจริงแต่จะไปกล่าวโทษว่าเป็นคนนั้นคนนี้โดยผู้ที่ถูกระบุชื่อไม่ทราบเรื่องราวอะไรเลย 4. ปอบกักกึกกึบภาษาอีสานแปลว่าใบ้ หมายถึงปอบที่ไม่ยอมพูดจาจนกว่าจะมีคนถามหรือจนกว่าญาติพี่น้องจะไปตามหมอผีมาขับไล่ ปอบตัวนั้นจึงจะยอมเปิดปากพูดความจริงว่าตนเป็นปอบของใคร หรือมีใครใช้ให้มาเข้าสิง ลักษณะของผู้ที่ถูกผีปอบเข้าสิง ผู้ที่ถูกปอบเข้าสิงหรือที่ชาวอีสานมักเรียกกันว่าปอบเข้าจะมีอาการแตกต่างกันไปต่างๆนานาบางคนอาจแสดงกิริยาอาการดุร้ายบางคนอาจจะนอนซมคล้ายคนป่วยไข้อย่างหนักในลักษณะที่บางคนจะร่ำไห้ร่ำพันไปต่างๆนานา โดยมากผู้ที่ถูกปอบเข้าสิงจะร้องเรียกหาอาหารสุกๆดิบๆไม่ว่าจะเป็นพวกตับหมูตับไก่ไก่ต้ม และเวลากินอาหารก็จะแสดงความตะกะมุมมาม และกินได้จุผิดปกติของมนุษย์ เมื่อญาติพี่น้องรู้ว่าคนป่วยผู้นั้นถูกปอบเข้าสิง ก็มักจะไปตามหมอผีให้มาช่วยขับไล่ผีปอบให้ออกจากคนป่วยผู้นั้น วิธีการไล่ปอบให้ออกจากร่างมนุษย์มีอยู่หลายวิธีตามแนวทางที่หมอผีผู้นั้นได้ร่ำเรียนมา บางคนอาจจะเอาพริกแห้งมาเผาแล้วรมควันจนคนป่วยผู้นั้นสำลักควันน้ำลายไหลพราก และเมื่อปอบออกจากร่างผู้ป่วยไปแล้ว หมอผีก็จะทำการข่มขู่โดยการสอบถามว่าผีปอบตนนั้นเป็นใครมาจากไหน เมื่อผีปอบรับสารภาพหมอผีก็จะใจดีปล่อยปอบตัวนั้นไป ผู้ป่วยที่ผีปอบออกจากร่างไปแล้วก็จะค่อยๆได้สติในภายหลังเมื่อฟื้นขึ้นมาในตาที่เคยแดงก่ำ เนื่องจากถูกควันพิษก็จะหายไปทันทีแต่เจ้าของปอบกลับจะมีอาการในตาแดงกล่ำด้วยสายเลือด จนไม่อาจสู้หน้าใครได้และต้องซ่อนตัวอยู่แต่ในห้องเพื่อไม่ให้ใครพบเห็น หมอผีทั่วไปมักนิยมไล่ผีปอบโดยการใช้หวายเพื่อเฆี่ยนไล่ปอบแต่การเฆี่ยนไล่ปอบก็เท่ากับการเฆี่ยนตีคนป่วยคนนั้นไปด้วย และหากปอบตัวไหนขัดขืนหมอผีก็ต้องเฆี่ยนตีหนักขึ้น จนกระทั่งเนื้อตัวของคนที่ถูกปอบเข้าสิงเขียวช้ำด้วยรอยหวาย แต่เมื่อปอบยอมแพ้ออกจากร่างไปรอยหวายที่เคยมีก็จะจางหายไปทันทีแต่วิธีไล่การผีปอบแบบนี้เคยเป็นข่าวใหญ่โตมาแล้วเนื่องจากผู้ป่วยผู้นั้นไม่ได้ถูกปอบเข้าสิงจริงแต่กลับป่วยเป็นโรคประสาทต่างหาก เมื่อญาติคิดว่าการป่วยที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นเพราะปอบเข้าสิงจึงไปตามหมอผีให้มาไล่หมอผีจึงจัดการเฆี่ยนตีคนป่วยด้วยหวายจนได้รับความบาดเจ็บหลายครั้งหลายหนจนในที่สุดคนป่วยก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวและเสียชีวิตจากความบาดเจ็บ เรื่องนี้ร้อนถึงตำรวจต้องจัดการกับหมอผีและญาติตามกฎหมาย ส่วนหมอผีก็ต้องติดคุกติดตารางไปตามระเบียบ อีกหนึ่งวิธีที่หมอผีนิยมใช้ขับไล่ปอบก็คือการนำเอาสัตว์น่าเกลียดน่ากลัวมาข่มขู่ปอบตัวอย่างเช่นคางคกตุ๊กแก่งูเป็นต้นสำหรับกรณีนี้มักใช้กับคนที่ถูกปอบเพศหญิงเข้าสิงเพราะเมื่อผีปอบเหล่านี้โดนข่มขู่ด้วยสัตว์ก็จะเกิดอาการขยะแขยงและยอมออกจากร่างที่เข้าสิงไปอย่างง่ายดาย ส่วนผีปอบที่มีฤทธิ์แก่กล้า เวลาที่เข้าสิงใครจะไม่ยอมออกจากร่างง่ายๆ กล่าวกันว่าใครที่มีผีปอบประเภทนี้เข้าสิง มักจะถูกปอบสิงจนตาย การไล่ผีปอบจะพบข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งคือ จะปรากฏเป็นก้อนกลมปูดนูนขึ้นที่ใต้ผิวหนัง เวลาที่หมอผีจี้ก้อนกลมๆนี้ด้วยไพรเสก ปอบที่แก่งกล้าก็จะทำให้ก้อนกลมนี้เลื่อนหนีไปได้ และจะเป็นการลวงหมอผีว่าวิญญาณของปอบออกจากร่างบุคคลนั้นไปแล้ว ทั้งที่จริงยังคงอยู่ โดยมากปอบมักจะเลื่อนก้อนกลมหนีไปซ่อนตามซอกขาหนีบหรืออวัยวะเพศทำให้หมอผีหาไม่พบ แต่สำหรับหมอผีรุ่นครูจะมีวิธีพิเศษที่ช่วยขับไล่ปอบที่มีฤทธิ์แก่กล้าให้ออกไปได้ โดยหมอผีรุ่นครูจะจู่โจมมัดข้อมือข้อเท้าและรอบคอ โดยด้ายสายสิญจน์เพื่อไม่ให้ปอบหนีออกจากร่าง จากนั้นจึงใช้ไพรเสกจี้ลงไปที่ก้อนกลมๆใต้ผิวหนัง เมื่อก้อนกลมนี้หนีไปที่ใดก็จะตามจี้ติดไม่ยอมปล่อย และเมื่อปอบถูกไพรเสกจี้ หรือที่ทางอีสานเรียกว่าแทง ปอบจะร้องโอดครวญ ดังลั่นโดยการเจ็บปวดทรมานแสนสาหัส หมอผีจะขู่บังคับให้ปอบบอกว่าเป็นใคร ซึ่งปอบมักจะยอมสารภาพโดยดี หลังจากที่โดนทรมานจนหวาดกลัวและเข็ดหลาบไปแล้ว หลังจากนั้นหมอผีจะแก้มัดปอบด้วยด้ายสายสิญจน์แล้วปล่อยให้ปอบออกไป หมอผีบางรายอาจมีวิธีไล่ปอบชนิดดุเดือด เพื่อทำให้คนที่เป็นปอบอับอายขายหน้าต่อหน้าสาธารณชน โดยหมอผีจะไปหาหม้อดินของแม่ม่ายที่มีเขม่าควันไฟจับหนา มาครอบศีรษะของคนที่ถูกปอบสิง จากนั้นจะใช้มีดโกรธขูดเขม่า ควันไฟคล้ายๆกับการโกนผมให้หมดไป ครึ่งศีรษะ แล้วจึงปล่อยให้ปอบออกจากร่างไป วิธีการไล่ปอบเช่นนี้จะทำให้ผู้ที่เป็นปอบ หรือผู้ที่เลี้ยงปอบเอาไว้ เส้นผมแหว่งหายไปครึ่งศีรษะ ทำให้ไม่กล้าหนีออกจากห้องไปไหน และต้องหลบซ่อนอยู่แต่ในห้อง หรืออาจต้องใช้ผ้าปกคลุมปิดศีรษะตลอดเวลา
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ